ตรงไหน
จุดสกัด
จุดสกัดไม้
เอ่อตรงตรงแท้งน้ำที่พอลลี่ไลฟ์สดน่ะ
อืมจุดสกัดไม้พยุงไม้ห่วงห้าม
เออ ไม้หัว
ไม้ไม้อะไรทางด้านเศรษฐกิจนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ไม้ เออไม้เศรษฐกิจ
อืม
อืม ไปอาบน้ำมนต์ในเด้อจ้าเดี๋ยวสิไปสู่รดน้ำเด้อพี่พี่หนึ่งละไทยเพราะว่าพอเอาศพเอาร่างเอาร่างน้องลงมานะคนลุกตั้งแต่
อืม อืม
ตั้งแต่นั้นเลยนะ
คอยว่าสิแบกคอยว่าสิแบกเวียนกับพี่เปิ้ลอยู่สนอก
เหมือนเมืองบางบท เนาะอืม
อืมมันอาถรรพ์นะพี่น้องเอ้ยแถวนี้นะ
เคยอ่านหนังสือที่เป็นตำนานภาคต่างๆค่ะแต่ไม่รู้มีจริงไหม
ครับ
อ่าแต่ชอบมาค่ะพี่ยุรีมันมีจริงนะอันนี้คือหนูเป็นคนสมัยใหม่เป็นคนยุคใหม่แต่หนูก็ยังเชื่อนะเพราะว่าอ่า เรื่องเรื่องที่มันเกิดขึ้นมันมีคนที่ไปไปไปเจอไปประสบมาเองแล้วมาเล่าให้ฟังอย่างเงี้ยนะคะ
เรื่องเรื่องลี้ลับเนาะ
เออ
อืม
แล้วก็มีอัน พ่อของอันอันนะ ที่เขาหานะพ่อตัว
โอ้อันนั้นก็คือเดียวเนาะพี่น้องมีคนหายเนาะ
เออ มีคนหายไปสามวันหมดเลยเนาะ
เออสามมื้อ
สามวันแต่ไม่ไม่เสียชีวิตนะอันนั้นน่ะ
ไปนอนอยู่ห้วยพี่น้องเอ้ยเขาหาสามมื้อพี่น้องจนไปหา
โน่ เออ คนมากกตูม
เออไปหาผีมอมอพูนเมืองลาวพูนพี่น้องเอ้ยเออ
เออไปไปหาหมอทำหมอหมอส่งอ่ะจากเมืองลาวน่ะมาเออ
อืม เห็นอยู่เขามาหาแล้วว่าเขาบ่เห็นแล้วว่า
เออแกน่ะเห็นอยู่คนที่มามาเรียกมาหาน่ะเออสามวันพี่น้องนั่นก็ได้
อืม เห็นอยู่เอิ้นใส่ก็บ่ได้ยินแล้วว่า
อืม โอ้คนลุกเบา
เออจนเมื่อยเราก็
แล้วก็เอิ่นขานเอิ่นเอิ่นไส้น่ะแต่ว่าทางคนที่ไปหานะไม่ได้ยินไม่ได้ยินเสียง
อืม อืม สามมื้อเราก็นอนอยู่หั่นน่ะพี่น้องเอ้ย
อืม ค่ะคุณฟีดานะคะวันนี้นะคะวันนี้นะคะทางญาติทางญาติของผู้เสียชีวิตนะคะได้นำพระได้มามาทำพิธี
เชิญดวง
สวด สวดเรียกวิญญาณแล้วนะคะแต่เราไม่ได้ไปติดตามไม่ได้ไปติดตามเนาะเออเพราะว่า
ครับเชิญ เชิญดวงวิญญาณ อืมเชิญดวงวิญญาณแล้ว
เราไม่เราติดต่อพี่เปิ้ลไม่ได้ว่าเขาจะทำกี่โมงกี่โมงเราก็เลยไม่รู้เวลานะคะ
เพราะว่าเอาเบอร์ให้แล้วก็โทรบ่ติดบ้านนั้นบ่มีคลื่นพี่น้องเอ้ย
โอบติด เพราะว่ามันก็ค่อนข้างที่จะไกลกันนะคะไกลไกล
อืม
ถ้าไปนี่ก็ยี่สิบหลักได้เลยเนาะ
เออยี่สิบไปไปนี่ไปมะนาวนี่ก็สิบเออมันสิบห้าลัก
ยี่สิบ เออ
สิบห้าลักจากกก
ยี่สิบนี่แหละถึงนู่ถึงนั่นอ่ะ
เออจาก จากกกตูมไปมะนาวนี่สิบสองหลักนะครับพี่น้อง
อ่า สวัสดีพี่นางมารค่ะพี่หนิงนะคะพี่กุ้งนางนะคะ
<coughs> ไกลอยู่ได้ อืมไกลอยู่พี่น้อง
โอ้มากันหมดเลยเมื่อนี้เอาเอาเอา
อืม
ขอบ่มีประเด็นนี่อย่างเด้อ
อืม
บ่มีประเด็นนี่อย่างเด้อ สวัสดีทุกท่าน ว่าช่องเราไม่มีประเด็นไม่มีประเด็นอะไรนะจ๊ะจ้ามีพอพูดถึงเรื่องคนหายเนาะเออ
เออว่าเรื่องค้นหานี่แหละพี่น้องเนาะเออ
จ้า
เนาะเราเฮียสามมือเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ย
เออ คนหมู่บ้านกกตูมน่ะหายหลายคน
เราก็จนป่วย เราก็จนป่วยจนโชพี่น้องเอ้ยนะครับเนาะเออ
อืมกลับมาก็พร้อมสู้เลย
ครับสม
นะคะแต่ก็ยังดีที่ยังมีชีวิต แล้วก็
อืม
ยังมีชีวิตรอดเนาะยังมีชีวิตรอดแล้วก็ได้เล่าให้ให้ฟังว่าตอนที่มีคนที่คนไปหาน่ะ แกน่ะ เห็น เห็นคนแล้วก็เห็นคนได้ยินเสียงเรียกตะโกนแกก็ตอบ
เรียก
แต่ว่าคนน่ะไม่เห็น
อืมบ่เห็นพี่น้องเอ้ย
อืม คนน่ะไม่เห็น
เห็นอยู่ย่างหาลุดๆอยู่ผัดเอิ้นบ่ได้ยินเราว่า
พี่มาหาหน่อจ้า หนูรีบสัตว์พี่นิ้งตอนรอบดึกนะ ถ้ามาหาหาหน่อน่ะ <laughs> คือพี่นางมารมาหาเรื่องคนหายโอเคจ้า <laughs> เออจ้าอืม
น่ากลัวโอ๊ยขนลุกอีหลีนะครับมันอาถรรพ์อยู่ไรแถวนี้ เออ
ใช่ แล้วก็จะมีอัน หลังหลัง หลังน้องหายก็จะมีคนไปหาเห็ดป่ะ
อืม
อืม ในสินนะเนาะ
เออหาเห็ดก็เหี้ยอีกพี่น้องเอ้ยนะกะ
เออ หาเห็ดก็หายนั่นก็หา แต่ว่าเจอเร็วเนาะเออ
อืมเจอเร็ว
เพราะว่าถ้าหายนะ อันมันจะมีคนบอกว่าห้ามเดินโต
อืมอยู่หม้องเก่าหั่นล่ะบ่
ให้อยู่ที่เดิมรอจนกว่าจะมีคนมาตาม
อืม
พี่น้องแถวแถวนี้นะเออ
ถ้าเดินเดินไปให้หลงไปเก็ด
ยิ่งไปยิ่งหลงไปไกล
อืม
นะอ่าจอมืดแมนอยู่บอ
หรือสิเอ่อการเสียชีวิตเนี่ยก็สิมีงูเงี้ยว
บ่เสือ อืม
ก็บ่จักนะครับพี่น้องเนาะเฮาก็บ่รู้จักกันนะพี่น้อง หรือสัตว์มีพิษหรือมีงูกับบางู
จอมืดบ่พี่อุ้ย
เอองูเห่าก็บ่จัก
ผู้ใดนี่คือว่าจอมืด
ไม่มืด
อืม ทวนบ่
ใช่ใช่
ข้องใจ ข้องใจอยู่ตายินรอดไหมตายินน่าจะรอดนะคะ
จักไหนๆก็บ่ได้ยินข่าวเลยจักเฮ็ด
ได้ยินข่าวอันจากป้าโซป้าโซป้าโซคนคนบ้านเดียวกัน อืมป้าโซคนบ้านเดียวกัน
อืม
คนเขาวงนะแม่พี่น้อง
อืม
อืม นะคะ แต่ว่าเรื่องมันก็เงียบไปเลยเนาะเพราะว่าตอนนั้น
อืม
ในเรื่องของการตามหาพอดีมันมีมันมี ข้อพิพาทกันไม่ให้ยูทูบเบอร์ฝั่งลุงไปไปด้วย
อืม อืมตอนนั้นเนาะ
<laughs> ตอนนั้นตอนนั้นนะเขาก็ตามตามกันอยู่ตอนแรกเนาะเออ แล้วก็มีการทะเลาะกัน อ่าทางทางญาติของ ของตายินเขาเขาไม่ เขาเรียกอะไรล่ะไม่ไม่ไม่อยากให้อ่ายูทูบเบอร์ ทาง ฝั่งลุงพลป้าแตนไปไปร่วมการหานะแม่เออค่อยสิว่าจังใดวะ
อืม โอ้ยเขาไปหากันแฮงมันยกมือเลยเนาะพี่น้องเนาะ
อืม แมนบอกคุณทศพลจำได้ใช่ไหม
อืม
อ่า เราก็เลยไม่ได้ติดตามกันเลยนะตอนนั้นเหมือนกับมีข้อทะเลาะพิพาทกันกับญาติของ
อืม
ญาติของตายินน่ะนะเออว่าว่าอ่ายูทูบเบอร์สายลุงยูทูบเบอร์สายลุงเออเขาไม่ให้ไม่อนุญาตให้
อืม คุณมาดัน
อืม
เสียงตกตีนั่นพี่พอลี่
มอเสียงพัดลม
เสียงพัดลมพี่น้องเอ้ย
เปิดแอร์ก็ยังเปิดพัดลมมันร้อนแฮง
อืมมันร้อนแห้งพี่น้องเอ้ยขนาดขนาดอยู่ห้องเปิดแอร์ก็ยังร้อนนะพี่น้องขนาดจะ
ใช่ค่ะตายินรอดตายินรอดหนูหนูได้ข่าวมาอย่างนั้นอืม
เออ อืมจำได้เพิ่นว่าหลานหลานเขาบอก
ค่ะ เออประมาณนี้แหละญาติของตายินนี่แหละเขาไม่พอใจที่เอ่อมียูทูบเบอร์ของลุงพลป้าแตนไปทำข่าวหรือว่าไปทำคลิปอะไรอย่างนี้แหละ
อืม อืม
เออเขาก็เลย
บ่ไป
ก็เลยเอ่อหมายถึงว่าเขาก็เลยพูดพูดว่าไม่อนุญาตให้ให้ไปถ่ายทำประมาณนี้นะคะอืมเราก็เลยไม่ได้ตามกันค่ะ
อืม
นึกว่าเสียงฝนเสียงพัดลมเลยล่ะพัดลมมันเก่า
อืมเสียงพัดลมพี่น้องเอ้ย
พัดลมเก่ามันก็เลยเสียงดัง <laughs> คุณมาดานจะมาจับผิดอีหยังเออโอ้ยเนาะเขาเบาเรื่องนี่อยู่
อืม
<laughs> ใช่ค่ะพี่กุ้งนางน่าจะ เอฟ ซี ก็น่าจะจำจำกันได้เนาะช่วงนั้นเนาะเออ
อืม ครับผม
ค่ะพี่หนิง <laughs> เออแต่เราก็ไม่ก้าวล่วงเนาะพี่หนิงเนาะเออเราไม่ก้าวล่วงเนาะ
อืม
ค่ะยูทูบเบอร์ลุงป้าก็ไปกันสองวันเนาะเออ พี่เต้เจ้าอย่ามาสั่งประดิน
อืม
<laughs> จ้า ช่องพาตายบอกว่าไปเจออยู่วัดค่ะตายิน แมนค่ะ ประมาณนั้น อืม <coughs> โอ้ขอเจ็บปีก
อืม
<coughs> ต้องไปหาหมอละมั้งมืออื่น เล่นบานาน่าโมดอันนั้นนะ
ก็บ่ได้เฮ็ดส้วมให้ดีเพิ่นว่าโอ้ก็บ่ได้เฮ็ดส้วมให้ดีเฮ็ดส้วมให้ไผดอ โอ้ตอนนั้นบ่
พี่ทศพร บ่ได้กะบ่บ่ได้ไปเฮ็ดส้วมให้เด้ อืมช่วงช่วงนั้นน่ะมันจะมีปัญหานี่แหละเรื่องของตายินน่ะนะที่ตอนแรกเราก็ติดตามกันอยู่แล้วทีนี้พอดีมันต้องชะงักเพราะว่าเขาเอ่อทางญาติเขาไม่ไม่อนุญาตเนาะอืม
อืม ครับผม อืมบ่เข้าใจบ่คือแนวใดนี่ล่ะเนาะ
อืม เออเขาบ่พอใจอหย่างสักอย่างนี่แหละอืม
อืม
ให้สร้างแน่มีคนโทรมาด่าพี่มึนไปหมดแล้ว เอาหูทวนล้มไป <laughs>
อืม
กันกันโนดบ่ได้ก็ด่าคือจ้าพี่นิ้ง
อืม